หาดใหญ่นะคะก็มีการเตรียมพร้อมในการใช้งานระบบ line OA หาดใหญ่สู้ภัยน้ำท่วม โดยจะมีการนำร่องเทศบาลเมืองคอหงส์นะคะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่จะได้ใช้งานและก็พัฒนาระบบนี้เป็นที่แรกค่ะ นายเอกยังอภัยณ songkhla นายอำเภอหาดใหญ่ประชุมเชิงปฏิบัติการร่วมกับตัวแทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการส่วนภูมิภาคระดับอำเภอ ตัวแทนเครือข่ายทั้งภาครัฐและภาคเอกชนค่ะซึ่งภาคประชาสังคมได้พัฒนาระบบบริหารความช่วยเหลือ line OA หาดใหญ่สู้ภัยน้ำท่วมขึ้นมาโดยเฉพาะเพื่อเป็นระบบเสริมให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและสร้างช่องทางให้ประชาชนได้สามารถร้องขอความช่วยเหลือในขณะเกิดเหตุโดยมีการจัดระบบข้อมูลอย่างเป็นระบบให้สามารถคัดกรองเชิงพื้นที่มีพิกัดให้สามารถติดต่อได้ง่ายและก็ประสานส่งทีมเข้าช่วยเหลือ โดยสำหรับการทำงานนะคะของภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องก็จะมีแอดมินจาก 4 ฝ่ายนะคะทำหน้าที่ในการประสานรับส่งข้อมูลอย่างเช่น 1. แอดมินกลางประกอบด้วยอำเภอหาดใหญ่ปภ.จังหวัดอบจ.songkhla ชลประทานศูนย์อุตุนิยมวิทยาองค์กรเอกชนและก็ภาคประชาสังคมในนามเครือข่าย songkhla สู้ภัย 2. แอดมินองค์กรคือหน่วยงานในพื้นที่เช่นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่จะมาเข้าร่วมโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลอสม.ท้องถิ่นอำเภอเกษตรอำเภอสถานีตำรวจกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นต้นทำหน้าที่ในการรับส่งข้อมูลจากประชาชนส่งต่อให้ทีมงานเข้าช่วยเหลือ 3. ทีมงานที่เป็นสมาชิกขององค์กรและ 4. ประชาชนผู้ประสบภัย โดยในที่ประชุมได้ร่วมการซักซ้อมความเข้าใจในการใช้ระบบดังกล่าวสาธิตการใช้งานกับมูลนิธิอาสาสร้างสุขและร่วมให้ข้อเสนอแนะและข้อสังเกตในการใช้งานเนื่องจากเป็นระบบใหม่และก็สัมพันธ์กับการทำงานร่วมกันหลายฝ่ายซึ่งยังแยกส่วนการดำเนินการและอาจมีข้อกังวลในการนำข้อมูลไปสู่การให้ความช่วยเหลือโดยผู้เข้าร่วมจะนำแนวทางทั้งหมดไปหารือกับผู้รับผิดชอบเชิงนโยบายในหน่วยงานของตนซึ่งอำเภอหาดใหญ่และทีมงานความร่วมมือจะนำข้อเสนอไปพัฒนาระบบการทำงานต่อไปโดยมีเทศบาลเมืองคอหงจะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนำร่องที่จะให้ทีมกลางลงไปเสนอแนะการใช้งานและพัฒนาระบบการทำงานร่วมกัน ด้านนายอำเภอหาดใหญ่นะคะได้กล่าวว่าการทำงานในครั้งนี้นะคะขอให้กำลังใจกับทุกฝ่ายที่เริ่มต้นการพัฒนาเชิงระบบโดยอำเภอหาดใหญ่จะเป็นฝ่ายรับผิดชอบโดยมีทีมงานปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคงและเจ้าที่รวมไปถึงปลัดอำเภอประจำตำบลจะเข้ามาประสานการทำงานในฐานะแอดมินกลางและประสานการทำงานกับแอดมินองค์กรอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ซึ่งระบบดังกล่าวนี้เป็นระบบเสริมใช้งานควบคู่กับระบบหลักของแต่ละหน่วยงานที่มีอยู่และเป็นไปตามความสมัครใจในการที่จะเข้าร่วมใช้งานไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของท่านนายอำเภอหาดใหญ่ค่ะ
ช่องทางนะที่เป็นระบบเสริมการปฏิบัติงานเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของหน่วยงานภาครัฐ นะเพราะนั้นพี่น้องประชาชนก็ไม่ต้องกังวลใจว่า เมื่อเกิดเหตุเนี่ยสายโทรศัพท์ไม่ว่าง นะแจ้งไม่ได้ไฟฟ้าดับก็มีปัญหาโน่นนี่นั่นนะครับแต่โทรศัพท์มือถือที่ติดตัวเราอยู่เนี่ยนะคือเครื่องมือที่จะช่วยชีวิตเราได้มีคนที่จะพร้อมที่จะเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับก็ขอให้พี่น้อง ได้ เดี๋ยวก็จะได้ฟังว่าวิธีการที่จะเข้าไปใช้งานระบบปฏิบัติการ line OA เนี่ยซึ่งเป็นระบบที่เป็นประโยชน์นะครับและเราจะพัฒนาเราจะมีการ ทดลองนะระบบนะปฏิบัติการจริงนะครับวันนี้ก็ได้ เสนอพื้นที่คอหงไปนะครับก็คิดว่า เดี๋ยวก็คงจะได้ทดลองดูว่ามันมีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างต่อไปนะครับแต่เรียนยืนยันว่าเป็นประโยชน์กับเมืองหาดใหญ่อย่างแน่นอนครับ